คุณผู้ชมครับตอนนี้2 ชั่วโมงก่อนแข่งแต่ผมได้ข่าวสนามแตกแล้ว คุณผู้ชมครับ ก่อนหน้าจะเดินทางมาถึงสนามนี้ผมมีโอกาสไปเจาะใจแบบสุด Exclusive นะครับกับทางด้านทีมชาติไทยแต่บังเอิญมีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยภาพเลยไม่สามารถนำมาออกอากาศให้คุณผู้ชมแต่ผมจะเล่าให้ฟังครับว่าผมไปเจอกับใครมาบ้างนะครับตอนเวลาบ่าย 3:30 นะครับสถานีสุดท้ายก่อนที่นักเตะทีมชาติไทยจะเดินทางออกจากโรงแรมก็คือเป็นช่วงของการทานอาหารว่างซึ่งโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้ย้ำนะครับว่าจะต้องหนักแป้งเพราะแป้งนั้นให้กำลังนะครับก็มีการทานผัดซีอิ๊วนะครับแล้วก็ทางด้านของขนมปังนะครับแต่ว่ามีคนหนึ่งกวนมากฮะกวินธรรมสัจจานันท์โกของเมืองทองบอกว่าตอนนี้กินอาหารว่างแต่คืนนี้กินมาเลยฮะผม โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้บอกกับผมอีกนะครับว่าตอนนี้คำที่ดังมากๆก็คือทะเลาะตั้งแต่ต้นเกมแปลว่าเปิดหน้าบุกตั้งแต่ต้นเกมผมก็ถามพี่ซิโก้ว่านี่เป็นรอบชิงมาเลอาจจะมาอุดยังจะคงเน้นปรัชญาทะเลาะตั้งแต่ต้นเกมหรือไม่พี่ซิโก้บอกว่าวันนี้มากัน 49,000 คนชวนทะเลาะหนักๆแน่นอน แล้วบอกว่าไม่ว่ามาเลจะมาอุดแค่ไหนพี่ซิโก้บอกว่าเนื่องจากวันนี้มากันเต็มๆแน่นๆวันนี้ให้สัญญาพี่น้องชาวไทยมีสกอร์มีประตูแน่นอน อีกเรื่องที่สำคัญที่สุดครับก็วันนี้ทุกคนนะฮะก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินกันนะครับกลายเป็นสี fever ไปแล้วผมก็ต้องใส่สีน้ำเงินนะครับ เอา
100 ปีฟุตบอลสยาม
น้ำเงินอยู่ไหนอะ น้ำเงินอยู่ตรงนี้ น้ำเงินอยู่ตรงนี้วันนี้มีโอกาสเจอชารุชับปุยนะครับซึ่งก็เป็นขวัญใจของแฟนๆตอนนี้ชับปุยวันนี้ก็มานะครับด้วยเป้สีน้ำเงินแล้วก็ล่าสุดนะครับชับปุยได้มีการไปเพิ่มรอยสักก่อนเกมสำคัญรอยสักที่ว่านี้ก็คือลูกฟุตบอลเพื่อเป็นการสื่อว่าฟุตบอลทำให้เขามีวันนี้ซึ่งฟุตบอลสำคัญมากเพราะว่าฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในแต่มีลมหายใจอยู่ข้างสนามนั่นคือแฟนบอล และสุดท้ายมีรูปเป็นนี่มีรูปปัญหาฮะ มีรูปปัญหาฮะมีรูปที่บอกว่าตอนนี้ชาริลชัปปุยกับเมสซี่เจชนาทิพย์กลายเป็นคู่จิ้นกันเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็มีโอกาสไปถามชัปปุยว่ารูปนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะชัปปุยบอกว่า I ไม่รู้เรื่องอยู่ดีๆเมสซี่เจก็มาจุ๊บ I นะฮะ ผมก็ไปถามเมสซี่เจว่าสุดท้ายทำไมเจถึงทำอย่างนั้นเจก็บอกว่าเจเป็นคนชอบเล่นฉะนั้นเนี่ยไอกระแสจ้งจิ้นอะไรเนี่ยลืมไปเลยไม่มีนะคุณผู้ชมครับฉะนั้นนี่คือเรื่องราวล่าสุดนะครับของแคมป์ทีมชาติไทยและวันนี้ผมอยู่กับคุณยุ้ยนะฮะซึ่งวันนี้ใครที่นั่งอยู่ทางบ้านไม่มีโอกาสได้ชมเกมนะครับไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ 17:30 น.ทุกช็อตเด็ด เราจะจัดไปอย่างแน่นอนฉะนั้นวันนี้หากใครอยู่หน้าจอทีวีอยากจะสนุกสุดมันเรามาร่วมกันร้องเพลงดังๆให้เสียงจากพระรามสี่มันดังมาถึงราชมังคลาดีไหม สักนิดสักนิดสักนิด
พวกเรามาเชียร์
ไทยแลนด์พวกเรามาเชียร์ พวกเรามาเชียร์ ไทยแลนด์ เชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เอาพวกเรามาเชียร์โอ้
พวกเรามาเชียร์พวกเรามาเชียร์
พวกเรามาเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์พวกเรามาเชียร์มาเชียร์ไทยแลนด์พวกเรามาเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์โอ้ โห โอ้ วันนี้ก็ประหยัดเวลาไปเข้ายิมนะฮะ แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมครับ คุณต้องดูรายการเราครับเพราะว่าก่อนแข่งเมสซี่เจชนาทิพย์ได้มีของขวัญมาให้ผมฝากถือไมค์หน่อย
รองเท้าสตาร์ท โอ้ย ว้าว สวยอ่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือรองเท้าสตั๊ดนะครับของเมสซี่เจชนาทิพย์สงกระสินนะครับ เมสซี่ของประเทศไทยครับถ้าอยากจะรู้ว่าได้ยังไงนะครับ ผมยังคิดไม่ออกครับเพราะผมเพิ่งได้มาวันนี้นะ ก็ติดตามได้นะครับในรายการทั้ง4รายการของผมเลยนะครับฉะนั้นวันนี้อยากจะให้พวกเราทุกคนนะครับ เอาโทรโข่งมาหน่อยสิ อยาก วันนี้ไม่ใช่แชมป์จัดไปฮะวันนี้ต้องเป็นไทยแลนด์จัดไปใช่ไหม เวลาผมหมดยังเนี่ย ฉะนั้นวันนี้นะฮะ เราจะพูดไทยแลนด์จัดไปดังๆทีหนึ่ง พวกเราพร้อม เอาสัก3ครั้งเพราะวันนี้อยากได้สัก3ประตูไทยแลนด์จัดไปไทยแลนด์จัดไป
ไทยแลนด์จัดไป
จัดไป
ไทยแลนด์จัดไป
คุณผู้ชมครับ และนี่ครับและนี่คือความสนุกนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับอย่างที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมไปนะครับว่าแม้ว่าเกมจะจบอย่างไรสิ่งที่ผมดีใจที่สุดวันนี้ก็คือ fever บอลไทยเกิดขึ้นอีกครั้งแล้ว จบไปติดตามเรื่องราวกีฬาอื่นได้ใน Top Sport บ๊ายบาย